วันนี้เราทำ เรฟเซสหรืออาหารเย็น Jonsson Jonsson คือ มันฝรั่งขูด หรือมันฝรั่งปอกแล้วก็จะหั่นแผ่นบางแล้วแต่เราชอบ แล้วก็จะมีปลา ปลาซาดีนปลาตัวนี้ ปลาตัวนี้ ทำ Jonsson แล้วก็มีนม นมจืด แล้วก็มีนม แกรดเดอก็คือนมข้น แต่ไม่ใช่นมหวานเป็นนม รสเข้มข้น คล้ายคาเนชั่น แล้วก็มีสเตริมเบรสอันนี้ อันนี้ ขนมปัง บด แล้วก็มีกระเทียมมีหอมใหญ่แต่เราชอบ ชอบเจียวก่อนที่จะมาใส่เราไม่ทำสด อันนี้เป็นสูตรของของตัวเอง ปลาเราก็จะวาง เราจะวางปลาแบบนี้ นะวางวางแบบนี้ ระวังปลาตัวนี้เขาจะเค็มนิดนึง นะเราก็ระวังความเค็มเอาไว้อย่าให้อย่าใส่เกลือไปอีก อันนี้เราใช้มันฝรั่งบด เพราะเราไม่ได้เตรียมมันฝรั่งไว้เยอะ เรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นเพราะมัน มีแค่ สองคน ไม่ได้ไม่ได้อยู่กันหลายคนอันนี้ก็ทำแค่ ทานสองคน แต่เราก็ต้องระวังอย่าให้เค็ม เพราะในน้ำของเขานี่จะเค็ม นะ อันนี้เราผสม ผสมเสร็จแล้ว อันนี้เราก็ ผสมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเอา อันนี้ หอมใหญ่กับกระเทียมเจียวโรย เราจะผสมไป ข้างในนั้นก็ได้ก่อนแต่อันนี้เราทำอย่างนี้แล้วแต่คน ถนัด นี่ก็คือว่า ทำเองกินเอง ก็คือจะดัดสูตรแปลง ของตัวเองที่ตัวเองชอบก็จะใส่ หอมเจียวแบบนี้ ลงไป หอมเจียว กระเทียมเจียว ตัวเองชอบแบบนี้ โอเค เหลือนิดหน่อยช่างมัน นะอันนี้ก็คือว่าย้อนสอน เราใช้ฟูลี่ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่อันนี้มันมีอยู่แล้วก็เลยใช้ ทีนี้เรารอให้เตาอบเสร็จ สิบสามนาทีแล้วเตาอบจะร้อนในสิบห้านาทีสิบสามนาทีเขายังไม่ร้อน อันนี้เราจะอบภายในสองร้อย ประมาณสามสิบนาทีแล้วมาดูกันถ้าถ้าถ้าเขาสุกเราก็เอาออกถ้ายังไม่สุกเราก็อบต่อเพราะเราไม่ได้กำหนดเวลาเราไม่ได้รีบ อะไร อันนี้นมที่เราผสมเสร็จแล้วเราก็ราดลงไป นะราดลงไปอย่างนี้ ก็ควรระวังอย่าเค็มเพราะปลาตัวนี้เขาเค็มอยู่แล้ว ปลาก็เค็มอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้มีอะไรมี พริกไทยมีนมมีเกลือ แค่นี้ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว เราก็แค่ ให้เขา เพราะนี่เขาจะข้นเวลาเขาสุก เราไม่จำเป็นต้องกดก็ได้แต่อันนี้ก็คือเคลียร์เคลียร์เฉยๆ ตามความชอบตัวเองนะ เคลียร์เคลียร์อย่างนี้ หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้แล้วเราก็จะใช้ เอสเตริมเปรดเขาเรียก ก็คือ เป็นเกล็ดขนมปังเล็กๆโรยหน้า นี่เราจะโรยหน้าด้วยเกล็ดขนมปังเล็กๆชอบมากโรยมากชอบน้อยโรยน้อย ดูมันเล็กไปนิดนึง ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เพราะเราทำทานเอง อันนี้ก็เป็นเป็นแบบนี้นะ เราก็ แต่เขาสุกง่ายเพราะเราเราทำเขาเล็ก เราไม่ได้หั่นเป็นแผ่นใหญ่ๆ เราซอย อันนี้คือหน้าตายอนสอน เวลาประเทศสวีเดนเขามีงานอะไรเขาก็จะทำตัวนี้อย่างเช่นหน้าหน้าร้อน แล้วก็หน้าคริสต์มาสพวกนี้จะเป็นอาหารประจำ ประจำชาติประจำตระกูลเขา แบบนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกัน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวอบเสร็จแล้วจะ ตัดต่อภาพให้ดู ขอบคุณที่ชมค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ตอนนี้ย้อนสอนของเราเสร็จแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ น่ากินมากค่ะ ตอนนี้สามีกำลังจะกินแล้ว สวยมากๆเลยใช่ไหม เห็นไหมสีสดใสสวย สวยมากเลยค่ะ โอเคนะคะ